สวัสดีครับ วันนี้ช่องนมไลท์นะครับ วันนี้นะครับ มาโชว์นะครับเหรียญรุ่น เมตตาบารมีท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อช้างนะครับ หลวงพ่อช้างก็คือ เอ่อท่านก็เด่น เรื่องท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าวัดท่านน่ะ จะ คือมีการปลุกเสกท้าวเวสแบบล้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็ มีความเขาเรียก มีเขาเรียกอะไรนะ มีความเมตตาสูง นะครับ เมตตาสูง แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ กลุ่ม Facebook ประมาณ หกหมื่นสองพัน กว่าคนแล้วนะครับ ก็ถือว่าแรงมากๆ แล้วก็ เหรียญเหรียญหลวงพ่อช้างอ่ะ ค่อนข้างที่จะ โอ้โห บอกว่าสวยกว่าหลายๆ หลายๆเกจินะฮะ อันนี้ก็ อันนี้ผมก็ไปเปิดลุ้นมานะครับ ก็แบ่งปันกันชมนะฮะ อ่าไปเปิดมาสองลุ้นนะฮะ ก็ได้เนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อ สาม เค ค่อนข้างยากมากนะครับ ลุ้นละ พันห้าร้อย นะฮะ ลุ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่าเราได้เนื้อเงินนี่ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อเงินชุบ สาม เค นะฮะ เนื้อเงินชุบ สาม เค เนี่ย จริงๆหลวงพ่อ เราก็ไม่ว่ากันนะ หลวงพ่อพัดน่าจะเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เขียนแบบนี้เลยนะครับ คนที่สะสมจะได้แบบว่า เขาเรียกอะไร จะได้เก็บแบบเนี้ย เนี่ย จะได้รู้เลยเนื้อเงินชุบ สาม เค นะครับ รายการที่ สามสิบเก้า ถือว่าอย่างเงี้ยจะดีมากๆ อ่ะ เอาเป็นว่าแบบนี้ดีที่สุดนะครับ จะได้นักสะสมจะได้รู้ว่า เออ อันนี้เนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อช้าง ถือว่า งดงามมากๆนะครับ แล้วก็เล่นหากันแพงมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกจิเนี่ยที่น่าจับตามองนะฮะ อ่า หลวงพ่อช้างเคยมาปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนด้วยนะครับ อันนี้คือเหรียญนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณ ดูรายละเอียดเหรียญนะ อันนี้หน้า เอ่อ หน้า หน้า สาม เค สวยมากครับ บอกเลยว่าสวยจริงๆ นี่นะฮะ คมอ่อนช้อยนะฮะ โอ้โห สวยมากๆ แล้วก็เล่นหากันราคาแพงมากนะครับ เนื้อเงินก็อยู่ประมาณสัก เป็นหมื่นอะ เป็นหมื่นนะครับ องค์นี้น่าจะประมาณสร้างจำนวนผมว่าไม่เกินหกสิบเหรียญ เนื้อเงินไม่เกินหกสิบเหรียญนะครับ ลงยา ด้านหลังก็คือลงยาสีม่วงนี่ผมได้เลขยี่สิบเจ็ด อ๋อรวมได้เก้าโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆด้านหลังนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นหมวกหมวกพระเจ้าตากสินนะฮะ ลองไปดูได้เลยในกลุ่มหลวงพ่อช้างนะฮะ ราคาเขาลุ้นกันลุ้นหาเนื้อทองคำกันนะฮะเขารับซื้อกันอยู่ แสนถึงสองแสนบาทนะครับ อ่านี่นี่หมวกพระเจ้าตากสินนะครับ หลวงพ่อช้างคือวัดแจ้งนะครับบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ อ่า ท่านเคยมาปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนนะฮะ กับหลวงพ่อพัดด้วยก็ถือว่าเป็นเกจิอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองนะฮะ วัตถุมงคลของท่านค่อนข้างจะสวยแล้วก็มีราคานะครับ อันนี้ เป็นเนื้อ สาม เค นะ เนื้อชุบ สาม เค ลงยาส้ม อันนี้ก็ประมาณสร้างประมาณห้าสิบห้าเหรียญนะผมจำไม่ได้ประมาณนี้แหละครับ สร้างค่อนข้างจะน้อยนี่ ลงยาส้ม ลงยาประจำวันเกิดนะครับ โอ้โหรายละเอียดสุดยอดนะครับเห็นไหม โน่นะ นี่โอ้ สวยมากๆเลยนะครับ สวยมากๆอือหือรายละเอียดสุดๆโหดมากๆนะครับ นี่ด้านหลังเป็น สาม เค เนี่ยเห็นไหม ได้เลขสามสิบนะครับอันนี้มาแบ่งกันชมนะครับไม่ได้เปิดบูชา เผื่อใครสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อช้างก็ลองไปศึกษาแล้วก็ลองเช่าหากันดูนะฮะ ผมไม่มีจำหน่ายนะ นี่ ด้านหลังเป็นหมวกนะครับแล้วก็มียันยันตาราง จริงๆผมอยากจะแกะแหละแต่ว่าอืมเนี่ย เนี่ยฮะเป็นยัน พุทธคุณก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเมตเขาเรียกอะไรนะค้าขายก็ได้นะครับของท้าวท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ เอ่อไล่พวกผีปีศาจได้ด้วยนะฮะก็ถือว่าพุทธคุณก็ครบเลยนะฮะ อันนี้หลวงพ่อช้าง วัดจุกเชิญนั่นเองนะครับก็เป็นเขาเรียกวัดวัดจุกเชอแหละจริงวัดแจ้งนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยก็อันนี้มาแบ่งกันชมเผื่อท่านใดที่แบบสนใจก็ลองลองหาเช่าดูนะครับ ยังไม่มีของปลอมหรอกเชื่องั้นนะยังไม่มีของปลอมก็ลองหาได้ราคาเขาขายกันลุ้นหนึ่งก็ประมาณพัน ตอนที่ผมเห็นประมูลผมไปดูในกลุ่มนะประมาณ สองถึงสามพัน บาทแล้วก็มีแบบแบบแบบ สูงสุดประมาณ ห้าพัน นะฮะประมูลลุ้นละนะฮะลุ้นละเนื้อเงินมีหนึ่งลังน่าจะประมาณหลายเหรียญอยู่นะครับ หนึ่งลังก็หนึ่งร้อยเหรียญนั่นแหละแต่ว่าเขาเขาการันตีเนื้อทองคำ อาจจะอยู่ในลังใดลังหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมก็เพิ่งจะ มาเห็นนะครับก็เลยเออเห็นแล้วมันสวยก็เลยเอามารีวิวให้ เอฟ ซี ดู อ่ะ รีวิวให้ เอฟ ซี ดู ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิที่น่าจับตามองนะครับ อ่ะ อันนี้คือหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ ถ้าใครอยากลุ้นก็ลองไปหาดูในกลุ่ม ในกลุ่มหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอนะฮะ สมาชิกต้อง หกหมื่น กว่าคน ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะ ซื้อขายกันจริงๆนะครับกลุ่มนี้ อ่ะ วันนี้แบ่งปัน อ่า ชมกันเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ดูนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ